ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ
ร่วมสนับสนุนโดย ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
ให้ความคลางแคลงหายไป
สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ
ยืนอยู่นี้ก็เป็นของทุก
All New Fortuner New Legend of the Pride
ต้องทำ
สวัสดีค่ะ กลับมาร่วมทำด้วยใจให้ด้วยความรักเพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดิน เวลาดีสี่ทุ่มแบบนี้ทุกคืนวันศุกร์กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินขอเป็นส่วนหนึ่งในการเชิดชูบุคคลหรือหน่วยงานที่เจริญรอยตามพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการที่จะสร้างสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ คุณเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าทุกครั้งที่เมื่อเราย่างเท้าก้าวแรกเข้าไปในวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้ คุณรู้สึกอะไรเป็นสิ่งแรก ความเมตตาที่แผ่ปกคลุมไปทั่วทุกอณูพื้นที่ ทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้น ที่นี่ คลินิกพบโชค ที่ช่วยรักษาโรคภัยให้กับผู้ยากไร้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย จำเป็นหรือไม่ ที่วัด สถานที่อันเงียบสงบ ต้องมีคลินิกเพื่อรักษาคน
คลินิกพบโชคนอกจากจะให้รักษา บริการรักษาฟรีแล้วยังประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าเดินทางแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงเช้ากับช่วงหลังเลิกเลิกงานซึ่งทำให้คนไข้หรือผู้ใช้บริการไม่ต้องเสียเวลาในการทำงานด้วยยังทำงานหากินได้ตามปกติแล้วก็ได้ใช้บริการในคลินิกแห่งนี้ทั้งจะเป็นล้างแผลวัดความดันฉีดยาฉีดวัคซีนเป็นต้นซึ่งเราให้บริการเต็มที่แล้วก็ฟรีตลอดทุกรายการนั่นเอง
จากประสบการณ์ของหลวงพ่อพบโชค ที่เคยทำงานในสถานีอนามัยมาก่อน มองเห็นว่า คลินิกเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนยากไร้ในทุกพื้นที่ และที่นี่ก็เป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทำให้คนได้เข้าถึงเรื่องธรรมะมากยิ่งขึ้น กว่าการอ่านตำรา กับคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย ที่เราทุกคนย่อมหนีไม่พ้น และนี่คือการให้ชีวิตกับทุกๆคนในรูปแบบของพระพุทธศาสนาที่แฝงไว้ด้วยหลักธรรมะ ให้มนุษย์ได้สัมผัสโดยแท้จริง
ชุมชน ห้าร้อย ชีวิตในแห่งวัดห้วยปลากั้งก็คือเอ่อมีทั้งเด็กกำพร้ามีทั้งคนชราคนด้อยโอกาส คนเจ็บป่วย และคนตกทุกข์ได้ยาก ก็เป็นดินแดนหนึ่งแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ก็ย้อนรอยในแห่งพุทธกาลก็คือวัดเนี่ยเป็นโรงเรียนด้วย เป็นโรงแรมด้วย เป็นธนาคารด้วย เป็นที่พึ่งพิงแห่งคนยากจน และเป็นโรงพยาบาล ซึ่งรักษาพยาบาลให้กับคนในวัดและคนในชุมชนตำบลใกล้เคียง เป็นสถานสงเคราะห์ ก็อย่างที่เห็นแล้วเราช่วยเหลือทั้งผู้ยากไร้ อยากเชิญชวนมาสัมผัสกราบไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิม และมาสัมผัสแสวงบุญ ซึ่งเรามีบุญหลายๆอย่างให้ทุกคนได้สัมผัสกัน เช่น การช่วยเหลือเด็กกำพร้า ช่วยเหลือคนชรา ช่วยเหลือคนด้อยโอกาส และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในอีกหลายๆด้านนั่นเอง
ไปที่บ้านจอยเฮาส์ที่นี่ค่ะ เขาทำทุกอย่างกันด้วยใจ ให้ด้วยความรัก ลองมาตามดูงานเขากันดีกว่าค่ะ เช่นเดียวกับที่มูลนิธิร่มไม้ชายคา ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ที่ให้ชีวิตกับเด็กชายขอบที่ไร้สัญชาติและโอกาสในสังคม การให้ชีวิตของที่นี่นั้นเป็นการให้ในลักษณะแบบใด จึงได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติมากมาย
เด็กของเราอ่ะเป็นเด็กชั้นสองชนชั้นสองที่เคยถูก เกลียดชังถูก ดูถูกเขาได้รับความรู้สึกของการ treat ที่ ไม่ไม่เหมือนพวกเรามานานเพราะฉะนั้นพอเขาเข้ามาอยู่กับเราแล้วเนี่ย เราสอนและเราสร้างความมั่นใจให้เขาให้เขารู้ว่าความเป็นคนของเราเท่ากัน จะทำยังไงคนทุกคนมีสมองเท่ากันมีมือมีเท้าเท่ากันทำยังไงให้เรายืนเคียงข้างยืนหยัดยืนแบบมั่นใจเหมือนคนอื่นให้ได้ นี่คือพี่จอยจะใส่ไปที่ลูกตลอดเวลา
ศิลปะที่จำลองจากชีวิตคน เปลี่ยนคนได้จริงหรือไม่ การเล่นดนตรี มัคคุเทศก์น้อย เชฟอาหารที่แสนอร่อย บาริสต้ามือหนึ่งของบ้าน เกษตรกรตัวน้อย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากสองมือที่วาดชีวิตจริงๆให้เกิดขึ้น
คุณต้องมาดูค่ะว่า เด็กๆคือคือภาพไหนภาพอะไรที่ ที่เขา เขามีความเป็นตัวตนณที่ตรงนี้มั่นใจที่จะเป็นคนคนหนึ่งในที่ตรงนี้อย่างไรสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่รอยยิ้มของเด็กๆอยู่ที่เด็กๆสามารถ สู่เข้าก้าวเข้าไปสู่โลก ในวันข้างหน้าทุกวันได้เป็นอย่างดี
การให้ชีวิตไม่มีแบบแผน ไม่มีตำรา ที่จะบอกว่าต้องทำอย่างไร เพียงแต่เราต้องใช้หัวใจในการสร้าง การปั้น หล่อหลอมกายและใจให้กับคนนั้นเป็นคนใหม่ ที่เป็นคนดี เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่บนพื้นแผ่นดินไทย ดังพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า
แต่ถ้าเรา มีการปกครอง แบบ เรียกว่าแบบคนจน แบบ ที่ไม่ ไม่ติด กับตำรามากเกินไป ทำอย่างมี สามัคคีนี่แหละ หรือเมตตากัน ก็จะอยู่ได้ ตลอดไป ไม่เหมือนคนที่ทำตามบัญชีตามวิชาการ
การสร้างและการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่ด้อยโอกาสในสังคมนั้น เป็นสิ่งที่พวกเราพึงช่วยกันกระทำนะคะ เพราะการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับร่างกายและจิตใจบุคคลเหล่านี้ จะทำให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุข และเป็นบุคลากรที่ดีของชาติต่อไปค่ะ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย ที จี Express ทุกการเดินทางคือการบริการด้วยรอยยิ้ม ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า รวมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
เข้าถึงเรื่องเงินได้ทุกที่ทุกเวลา แค่มี MyMo จากธนาคารออมสิน ให้คุณเช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายๆ ในแอปเดียว ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
บินไปกับความรู้สึกที่สวยงาม ที่เป็นอิสระ ดื่มด่ำกับสุนทรี ล่องลอยไปกับความสุข ที่งดงามราวกับฝัน
ใส่หัวใจของความเป็นไทยในทุกสัมผัส เพื่อความงดงามของการเดินทางในทุกเที่ยวบิน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง เทศบาลเมืองฮิกาชิกาวะ บนเกาะฮอกไกโด จัดโปรแกรมเรียนภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นระยะสั้นขึ้น ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน หกสิบ วัน รับด่วนจำนวนจำกัด สิบ ท่านเท่านั้น โดยทางเทศบาลเมืองฮิคาชิกาวะ สนับสนุนทุนบางส่วนในด้านการศึกษาและกิจกรรม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก พบกับการแข่งขันกอล์ฟ Challenge Skill Game หนึ่งเดียวในประเทศไทย ทุกวันอาทิตย์ เวลาบ่ายสองโมงทางช่อง เอ็น บี ที Golf Paradise เรารู้คุณต้องชม กลับมาร่วมทำด้วยใจให้ด้วยความรักกับหลากหลายชีวิต ที่ถูกโอบอุ้มด้วยพลังแห่งศรัทธาและความรักจากหลวงพ่อพบโชคแห่งวัดห้วยปลากั้ง และตามไปพบกับเรื่องราวที่ทางรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อประชาชน กองทุนการออมแห่งชาติกับธนาคารออมสิน ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ
เป็นไป หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม รัฐบาลได้ออกนโยบาย ปลดและลดเลิกหนี้นอกระบบให้สำเร็จนะคะ ในการนี้ธนาคารออมสินได้ร่วมขานรับนโยบายของทางภาครัฐบาล ในการที่จะปล่อยเงินกู้ให้กับวินมอเตอร์ไซค์ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ทุกคน และวันนี้เราจะไปลงพื้นที่กันที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ ธนาคารออมสินได้ถือกำเนิดขึ้นจากพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่หก ผู้ทรงริเริ่มการนำกิจการด้านการออมสินมาใช้ในประเทศไทย และได้ตราพระราชบัญญัติจัดตั้งเป็นคลังออมสินขึ้น โดยทรงเล็งเห็นความสำคัญของการออมทรัพย์ และเพื่อให้คนไทยมีสถานที่สำหรับเก็บออมทรัพย์อย่างปลอดภัย นับจากวันนั้นจวบจนวันนี้กว่า หนึ่งร้อยสอง ปีแล้ว ที่ธนาคารออมสินได้ทำหน้าที่เป็นสถาบันการเงินเพื่อการออมที่มั่นคง ยืนหยัดเคียงข้างคนไทยมาโดยตลอด พร้อมกับการพัฒนาในทุกด้าน เพื่อก้าวสู่การเป็นสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศ และมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการทางการเงินในระบบได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ด้วยการเชื่อมโยงเครือข่าย และพัฒนาเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง ที่ขึ้นทะเบียนกับธนาคารออมสิน สู่การเป็นสถาบันการเงินชุมชน ที่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงต่อไป ด้วยเหตุนี้เอง ธนาคารออมสินจึงส่งเสริมให้ในแต่ละชุมชน จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ หรือสถาบันการเงินชุมชนขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้เท่านั้น ยังเสริมสร้างให้พวกเขาตระหนักถึงคุณค่าของการออมเงิน อีกทั้งยังสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เช่นเดียวกับสถาบันการเงินกลุ่มออมทรัพย์ สมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยแห่งนี้
กับอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางธนาคารออมสินขานรับนโยบายของทางภาครัฐบาลนะคะ ในการที่จะปลดหนี้นอกระบบให้กับผู้ที่มีอาชีพขี่วินมอเตอร์ไซค์และเชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยอาชีพขี่วินมอเตอร์ไซค์สามารถกู้ได้แล้วค่ะ โดยธนาคารออมสินนั้นดูแลให้กับพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ทุกคนเลยค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ คุณชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้นำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสิน ลงพื้นที่เยี่ยมชมและติดตามความก้าวหน้าของสถาบันการเงินกลุ่มออมทรัพย์ สมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทย หรือสจท.ที่ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง พร้อมชาวบ้านในชุมชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นอกจากการเยี่ยมชมการดำเนินงานแล้ว ผู้อำนวยการธนาคารออมสินพร้อมด้วยพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว นางเกษราพรสัตยชัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตวังทองหลาง พันเอกวนัสลักษณะสิริ รองเสนาธิการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ และนายเฉลิมช่างทองมาดัน ประธานสถาบันการเงินกลุ่มออมทรัพย์สจท.ได้ร่วมกันประกอบพิธี เปิดสถาบันการเงินกองทุนกลุ่มออมทรัพย์ สถาบันผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทย หรือสจท.อย่างเป็นทางการ จากนั้นได้ร่วมกันทำพิธีขจัดหนี้นอกระบบให้หมดไปอีกด้วย
ปัจจุบันเนี่ยสมาคมเนี่ยมีทรัพย์สินที่รวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งมีความเข้มแข็งมากมีสมาชิกที่เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยถึง สี่ร้อย กว่าคนนะครับ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนะครับทางท่านก็มีการร่วมมือกับธนาคารออมสินในการที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่มีอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยที่ มีความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินในการที่จะให้สินเชื่อเพื่อให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สามารถกู้ได้โดยที่มีการขับเคลื่อนผ่านสมาคม
นอกจากนี้ยังจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ที่ส่งเสริมให้พวกเขาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการออมเงินอีกด้วย โดยธนาคารออมสินได้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนในทุกๆด้าน ทั้งการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการบริหารจัดการ การดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จ พร้อมให้เงินทุนกู้ยืม เพื่อนำไปประกอบอาชีพ และใช้จ่ายตามความจำเป็นในอัตราดอกเบี้ยต่ำ โดยไม่ต้องหันไปพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยแห่งนี้นะครับซึ่งมีความเข้มแข็งมากสามารถพัฒนาเป็นต้นแบบในการที่จะทำให้ผู้ มีอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนื่องจากให้เงินกู้เพื่อไปซื้อรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับโดยมีการมาผ่อนเป็นรายวันหลังจากมีการผ่อนก็จะมีการฝากเงินเป็นรายเดือนด้วยทำให้ เป็นการฝึกให้ผู้ขับขี่มีวินัยทางการเงินสามารถมีการออมเงินแล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่ถูกแทนที่จะกู้นอกระบบที่เสียดอกเบี้ยเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะผ่อนได้ ทุกวันนะครับจนบางท่านก็จะมีเงินสะสมเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับสิ่งที่ธนาคารออมสินตั้งใจแล้วก็ตั้งปณิธานว่าจะทำให้ประชาชนคนไทยที่มีโอกาสในการกู้ เงินในระบบเนี่ยได้น้อยกว่า อาชีพอื่นๆนะครับสามารถที่จะกู้เงินกับธนาคารออมสินแล้วก็พัฒนาความเป็นอยู่ของตนเองให้มีความก้าวหน้าแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับสามารถมีเงินเก็บเงินออมแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพอื่นๆตามความต้องการในอนาคตได้ต่อไปครับ
โอกาสนี้ผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้มอบรถจักรยานยนต์ให้กลุ่มออมทรัพย์สมาคมผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยจำนวนสี่คัน มอบสินเชื่อเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมเป็นเงินจำนวน สิบเก้าล้านแปดแสนสามหมื่น บาท มอบเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตแบบทรัพย์มั่นคงและมอบบัตรออมสินเดบิตสมาร์ทไลฟ์ให้กับสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์สจทอีกด้วย ช่วงหน้ากลับมาทำความรู้จักกับสถาบันการเงินกลุ่มออมทรัพย์สจท และไปร่วมพูดคุยกับเหล่าสมาชิกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาทุกคนค่ะ
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
เข้าถึงเรื่องเงินได้ทุกที่ทุกเวลา แค่มี MyMo จากธนาคารออมสิน ให้คุณเช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายๆ ในแอปเดียว ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง เทศบาลเมืองฮิกาชิกาวะ บนเกาะฮอกไกโด จัดโปรแกรมเรียนภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นระยะสั้นขึ้น ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน หกสิบ วัน รับด่วนจำนวนจำกัด สิบ ท่านเท่านั้น โดยทางเทศบาลเมืองฮิคาชิกาวะ สนับสนุนทุนบางส่วนในด้านการศึกษาและกิจกรรม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาร่วมทำด้วยใจให้ด้วยความรักกับหลากหลายชีวิตที่ถูกโอบอุ้มด้วยพลังแห่งศรัทธาและความรักจากหลวงพ่อพบโชคแห่งวัดห้วยปลากั้ง และตามไปพบกับเรื่องราวที่ทางรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อประชาชน กองทุนการออมแห่งชาติกับธนาคารออมสิน ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ
เป็นไทย หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า รวมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว สำหรับสถาบันการเงินกลุ่มออมทรัพย์สจทแห่งนี้ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการที่คุณเฉลิม ช่างทองมาดัน ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม ได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้กับสมาชิก โดยได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารออมสินมาโดยตลอด วันนี้สถาบันการเงินกลุ่มออมสจทลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ดำเนินงานจนประสบความสำเร็จ มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ทั้งเรื่องการออมเงิน การปล่อยสินเชื่อ การบริหารจัดการต่างๆ ได้สำฤทธิ์ผล มีเงินทุนหมุนเวียนถึง ยี่สิบหกล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามสิบ บาท แก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้กับสมาชิกได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปด ราย เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบห้าล้านห้าแสนหกพันสองร้อยสาม บาท มีผลกำไรสะสมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงมาเป็นแกนนำให้กับพี่ๆน้องๆชาววินมอเตอร์ไซค์ได้ล่ะคะ
อาชีพของพวกเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกการ ยอมรับจากสังคมเท่าไหร่วันนี้นะครับตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะครับนั้นมาเราก็คุยกับออมสินออมสินก็ใจดีครับให้โอกาสของพวกเราได้กู้เงินนะครับปีนี้นะครับเรา วงเงินที่เรากู้มาที่ออมสินให้มาเพื่อให้วินปลดหนี้นอกระบบใช้วงเงินก็สามสิบกว่าล้านครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันได้นะคะว่าเดี๋ยวนี้กู้ธนาคารออมสินไม่ต้องมีคนค้ำดอกเบี้ยต่ำผ่อนนานจริงไหมคะพี่
ครับจริงครับ
ค่ะ
ในส่วนของธนาคารออมสินก็ช่วยให้พวกเราได้เยอะในดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เอาไปก็คือใช้หนี้นอกระบบ แล้วก็ไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับซื้ออุปกรณ์มา ประกอบอาชีพอย่างมอเตอร์ไซค์
ออมไหมคะ
ออมครับผม
ออมเยอะไหม
ออมออมทุกเดือนเดือนละห้าร้อยครับผม
เหรอคะ
ก็ ก็ดีอ่ะมี อะไรอะดอกเบี้ยต่อปีก็ได้พอสมควร นะครับผม
ก็ขอขอบคุณรัฐบาลที่มีองค์การโครงการดีๆที่มาช่วยเหลือวินมอเตอร์ไซค์ครับ
เหรอคะ
ก็รัฐบาลมาช่วยก็สนับสนุนก็ดีดีดีมากเลยครับผม สุดยอดครับผมผมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือผมเองในฐานะตัวแทนของกลุ่มออมทรัพย์หรือสมาคมครับก็ต้องขอบคุณออมสินนะฮะที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดถ้าไม่มีวันสินในวันนี้เราก็คงจะมาไม่ถึงตรงนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณออมสินอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณจริงๆเพราะว่าอาชีพของพวกเราที่ผ่านมา มีแต่ออมสินเท่านั้นนะฮะที่ให้พวกเราคนอื่นก็ยังไม่เคยให้พวกเราเลยนะครับขอบคุณครับ
ทุกวันนี้เราจะเห็นรอยยิ้มจากพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้รับการกู้เงินอย่างเป็นธรรม และที่สำคัญนะคะ เงินทุนหมุนเวียนเหล่านี้จะทำให้พวกเขาและครอบครัวอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยค่ะ
กว่า หนึ่งร้อยสอง ปีที่ธนาคารออมสินทำหน้าที่เป็นสถาบันการเงินที่มั่นคงเพื่อคนไทย และได้เดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ตรัสไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีความตอนหนึ่งที่ว่า
ความมั่นคงของประเทศชาตินั้น จะเกิด มีขึ้นได้ ก็ด้วย ประชาชน ในชาติ อยู่ดี มีสุขไม่มีทุกข์ยากเข็ญ ดังนั้นการใดที่ เป็นความทุกข์เดือดร้อนของประชาชน ทุกคน ทุกฝ่าย จึงต้อง ถือ เป็นหน้าที่ ที่จะต้อง ร่วมมือกัน ปฏิบัติ แก้ไข ให้เต็มกำลัง
ซึ่งโครงการสินเชื่อประชาชนของธนาคารออมสินนั้น จะทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อย มีเงินหมุนเวียนในการประกอบอาชีพและทำธุรกิจที่สำคัญนะคะ ทุกคนสบายใจหายห่วง ไม่ต้องกังวลกับหนี้นอกระบบ ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยสูงมากๆค่ะ และถ้าคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อธนาคารออมสินได้ที่ call center หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินวันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพ โดยเฉพาะห้องสวยๆนะคะ ห้องจิมทอมสันค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมต้องการรับชมรายการซ้ำ สามารถคลิกเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม หรือที่ Facebook Eing Eing Siddhini หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ Instagram อิงอิงหนึ่งค่ะ การสำนึกรักในแผ่นดิน และการกตัญญูรู้คุณแผ่นดินนั้น ควรอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนนะคะ มาร่วมกันทำด้วยใจให้ด้วยความรัก เพื่อความผาสุกของคนในชาติร่วมกันใหม่ ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง ทางช่อง เอ็น บี ที แบบนี้นะคะ กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน สวัสดีค่ะ ร่วม ห้าสิบ ปีกับตำนานแห่งสูตร สูตรเจ้าคุณ สี่แยกคลองตันที่เดียว ศูนย์สอง สามหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าสาม
จับมือกันเดินก้าวไป สร้างไทย ให้เป็นชาติที่งดงาม ด้วยเมืองไทยเรามีพ่อหลวงหาซึ่งเป็นเพชรองค์สยาม ขอคนไทย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว